บ้านภาษา The White House รับสอนทั้งภาษาไทย อังกฤษ ฝรั่งเศส จีน ญี่ปุ่น โดยทีมงานมืออาชีพ จากสถาบันชั้นนำ อาทิ จุฬา ธรรมศาสตร์ และยังต่อยอดเพิ่มพูนความรู้ให้กับผู้เรียนด้วยวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และสังคมศึกษา สอนสดทั้งรายเดี่ยวและกลุ่ม ด้วยสื่อการเรียนที่ได้มาตรฐาน ห้องเรียนกว้างขวาง รองรับนักเรียนได้มากถึง สามสิบ คน นอกจากนี้ยังได้เตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วย บ้านภาษา The White House บนถนนมุขมนตรี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง ห้า สอง ห้า แปด แปด และ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก สาม หก เก้า เก้า หนึ่ง
หากใครที่กำลังมองหาที่พักแสนสบาย และอาหารที่สุดแสนจะอร่อย เราขอแนะนำสายันริมน้ำแอนรีสอร์ทตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ สายันรีสอร์ทห้องพักที่มีให้คุณเลือกหลากหลาย ทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ กับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันหรูหรากว้างขวาง ในราคาที่แสนจะประหยัดพร้อมอาหารเช้า สายันริมน้ำ ดื่มด่ำบรรยากาศและรสชาติอาหารที่ลงตัว กับเมนูแนะนำปลาช่อนสายัน ต้มยำปลาทับทิม ปูเนื้อผัดผงกะหรี่ ปลากระพงทอดน้ำปลา ขาหมูทอดกรอบ ที่พร้อมบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา สายันริมน้ำแอนรีสอร์ทอยู่บนถนนเซนต์เมรี่ เลยไฟแดงก่อนถึงโรงเรียนสุรานารีสอง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปด ห้า ห้า หนึ่ง ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง สี่
การดำเนินชีวิตโดยใช้วิชาการอย่างเดียวยังไม่เพียงพอ จะต้องอาศัยความรู้รอบตัวและหลักศีลธรรมประกอบด้วย ผู้ที่มีความรู้ดีแต่ขาดความยั้งคิด
ครับ
นำความรู้ไปใช้ในทางที่ไม่ชอบ ก็เท่ากับเป็นบุคคลที่เป็นภัยแก่สังคมของมนุษย์
และอาจารย์
พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบเอ็ด ลงพื้นที่ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำ หลังชาวบ้านร้องเรียนท่าทรายปล่อยน้ำเสียลงคลองสาธารณะ ธารน้ำใจคนไทยหลั่งไหลบริจาคช่วยเหลือหนูน้อยวัยสี่เดือน หลังมีเนื้องอกร้ายออกมาทางจมูก ทำให้หายใจลำบากประกอบกับครอบครัวมีฐานะยากจน บริษัท ซี ที เอช นครราชสีมาจัดการแข่งขันฟุตบอล ห้า คนภายใต้ฟุตบอลมันกับ ซี ที เอช หรือ CTH Cup ครั้งที่หนึ่ง ติดตามประเด็นข่าวทั้งหมดได้จากวิไลลักษณ์สุกเกษม ไพโรจน์แทนเกษม ทีมข่าว ซี ที เอช นครราชสีมา ใน CTH News ข่าวภาคค่ำประจำวัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ CTH News ค่ะข่าวภาคค่ำประจำวันนะคะวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่
ครับ
แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะกับคุณไพโรจน์แทนเกษมและดิฉันวิไลลักษณ์สุขเกษมค่ะ
ครับก็มาติดตามข่าวสารบ้านเมืองที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมาตลอดทั้งวันนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ผ่านทางสองช่องทางด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นจากทางช่อง ซี ที เอส สิบ นะคะหรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ที เอช โคราช ดอท ที วี นั่นเองค่ะ
ครับ
วันนี้มีหลากหลายประเด็นนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามโดยเฉพาะข่าวความเคลื่อนไหวภายในจังหวัดนครราชสีมาของเราค่ะไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะทางด้านผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่แปดตอนนี้ได้มีการเผยถึงฝนทิ้งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะว่ามีปริมาณน้ำฝนไหลลงเขื่อนห้าแห่งของจังหวัดนครราชสีมายังต่ำกว่าเกณฑ์ที่คาดเอาไว้นะคะพร้อมสั่งระงับการระบายน้ำเกือบทั้งหมดค่ะโดยคาดว่าภายในเดือนนี้นะคะอาจจะมีพายุจรเข้ามาช่วยคลี่คลายวิกฤตได้ค่ะ นายชิดชนกสมประเสริฐนะคะผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่แปดได้เปิดเผยว่า สำหรับฝนที่ตกลงมาในจังหวัดนครราชสีมาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะคะถือว่าเป็นปริมาณที่ไม่มากนักโดยส่วนใหญ่จะตกท้ายเขื่อนทำให้ปริมาณน้ำที่ไหลลงอ่างนะคะต่างๆเป็นไปไม่เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้ค่ะโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำลำตะคองอำเภอสีคิ้วนะคะมีปริมาณน้ำไหลลงมาสู่อ่างเพียงสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นขณะที่อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงนะคะอำเภอปักธงชัยมีปริมาณน้ำไหลลงอ่างเพียง สี่แสน ลูกบาศก์เมตรค่ะจึงทำให้สถานการณ์อ่างเก็บน้ำทั้งห้าแห่งนะคะยังอยู่ใน ยังเป็นที่น่าเป็นห่วงนะคะดังนั้นในช่วงนี้ค่ะจึงต้องหยุดการระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำก่อนมีเพียงอ่างเก็บน้ำลำตะคองแห่งเดียวเท่านั้นนะคะที่ระบายน้ำวันละ สามแสน ลูกบาศก์เมตรเพื่อที่จะสำหรับ ทำน้ำประปานะคะของเขตเทศบาลนครนครราชสีมาแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังมีโอกาสจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้หากมีพายุจรเข้ามานะคะแล้วก็มีฝนตกลงมาในปริมาณมากบริเวณเหนืออ่างเก็บน้ำนะคะจะทำให้พ้นวิกฤตได้แต่ถ้าหากว่าไปจนถึงเดือนตุลาคมแล้วนะคะคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดฝนทิ้งช่วงนะคะซึ่งต้องรอประเมินสถานการณ์ภายในเดือนกันยายนนี้ก่อนว่าสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งห้าแห่งของจังหวัดนครราชสีมานะคะขณะนี้ประกอบไปด้วยอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะคะมีปริมาณน้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกล้านลูกบาศก์เมตรนะคะคิดเป็นร้อยละสี่สิบสามของความจุกักเก็บทั้งหมดสามร้อยสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะอ่างเก็บน้ำลำมูลบนนะคะมีปริมาณน้ำเจ็ดสิบเอ็ดล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละห้าสิบของความจุกักเก็บทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านลูกบาศก์เมตรอ่างเก็บน้ำลำแชะนะคะมีปริมาณน้ำหนึ่งร้อยหกสิบล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละห้าสิบแปดของความจุกักเก็บทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรอ่างเก็บน้ำลำพระเพิงนะคะมีปริมาณน้ำสิบหกล้านลูกบาศก์เมตรค่ะคิดเป็นร้อยละสิบห้าของความจุกักเก็บหนึ่งร้อยเก้าล้านลูกบาศก์เมตรและอ่างเก็บน้ำลำปลายมาศนะคะมีปริมาณน้ำสี่สิบเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละสี่สิบแปดของความจุกักเก็บทั้งหมดเก้าสิบแปดล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ
พร้อมครับสาม
ค่ะนั่นก็เป็นในส่วนของสถานการณ์น้ำนะคะภายในจังหวัดนครราชสีมาถ้าหากว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะฝนไม่ตกลงมาเนี่ยก็จะเข้าสู่ภาวะวิกฤตแต่อย่างไรก็ตามนะคะมีเพียงอ่างเก็บน้ำลำตะคองเท่านั้นที่ปล่อยน้ำออกมาเพื่อที่จะให้ชาวจังหวัดนครราชสีมาของเราได้อุปโภคบริโภคโดยเฉพาะในเขตของพื้นที่เทศบาลนครนครราชสีมานั่นเองค่ะ
ครับ ครับ จากเรื่องราวของปริมาณน้ำนะครับ เรามาดูเรื่องราวของคุณภาพน้ำกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ เจ้าที่สิ่งแวดล้อมภาค สิบเอ็ด นะครับได้ลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพน้ำหลังจากชาวบ้านร้องเรียนว่าท่าทรายได้มีการปล่อยน้ำเสียพบว่าคุณภาพน้ำตอนนี้ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน นายนรินทร์ทรงนิพิกุลครับนายอำเภอพิมาย นายณพงศ์สิริโรภาสผู้อำนวยการส่วนควบคุมน้ำคุณภาพน้ำสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพน้ำที่บ้านคลองนมวัว หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลสำริด อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา หลังจากที่ชาวบ้านร้องเรียนว่าท่าทรายของนายสิริชัย ปราณภูมิอายุ ห้าสิบหก ปี ที่ตั้งอยู่ในหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลสำริด อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ว่าท่าทรายดังกล่าวแอบปล่อยน้ำเสียลงในคลองสาธารณะ ส่งผลทำให้น้ำในคลองสาธารณะไม่สามารถที่จะนำน้ำมาอุปโภคบริโภคและใช้ในการเกษตรได้ ส่งผลทำให้ประชากรนะครับรวมถึงประชาชนกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อน ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบเอ็ด และกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมได้นำน้ำในคลองสาธารณะนี้ขึ้นมาตรวจสอบคุณภาพ พบว่าคุณภาพน้ำตอนนี้ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานและมีความเค็ม ความเค็มดังกล่าวนะครับก็เป็นกรด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่สามารถที่จะนำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคและใช้ในการเกษตรได้ ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบเอ็ด และกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังได้เดินทางเข้าไปตรวจสอบคุณภาพน้ำที่เก็บไว้ในบ่อท่าทรายของนายสิริชัยปราณภูมิ ก็พบว่าคุณภาพน้ำมีความเป็นกรดสูงถึง ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีความเค็มสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับ จึงทำให้น้ำที่อยู่ในคลองสาธารณะติดกับท่าทรายดังกล่าวมีความเค็มสูงไปด้วย ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งเจ้าของท่าทรายดังกล่าวให้หามาตรการในการบำบัดน้ำเค็มโดยการสูบน้ำเข้าไปปรับสภาพน้ำเค็มในท่าทรายดังกล่าวและเร่งหาแนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดปริมาณน้ำเค็มที่อยู่ในท่าทรายดังกล่าวให้ไหลลงสู่คลองธรรมชาติได้ หากยังไม่ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขทางเจ้าหน้าที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบเอ็ด และกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็จะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะในเขตพื้นที่ของอำเภอพิมายค่ะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องนี้ทางเทศบาลนครนครราชสีมาได้มีการวางแผนนะคะดูในเรื่องของการบริหารจัดการเกี่ยวกับในเรื่องของพื้นที่นะคะที่ได้รับความเดือดร้อนเวลาที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะติดต่อกันหลายชั่วโมงก็จะมีหลายพื้นที่ด้วยกันค่ะที่จะมีน้ำท่วมขังจนทำให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะคะเเกิดความลำบากนะคะซึ่งทางเทศบาลนครนครราชสีมาก็ได้มีการจัดแผนบูรณาการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังหลายจุดพร้อมกับการแก้ไขปัญหาด้านการจราจรในพื้นที่ที่รับผิดชอบนะคะหลังจากที่เทศบาลนครนครราชสีมาค่ะได้ลงพื้นที่สำรวจว่าพื้นที่ใดนะคะยังคงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมขังเป็นประจำเพื่อเร่งระบายน้ำในพื้นที่เศรษฐกิจนะคะแล้วก็ยังได้มีการจัดเตรียมแผนบูรณาการเรื่องการจราจรในพื้นที่อีกด้วยผู้สื่อข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ค่ะไปดูในส่วนของการ
ครับ
ในการบูรณาการของทางเทศบาลนครนครราชสีมานะคะบริเวณถนนมิตรภาพแยกโรงแรม เค เอส Pavilion นะคะทางเข้าตลาดย่าโม ทางเทศบาลนครนครราชสีมาได้มีการเตรียมขุดลอกนะคะเพื่อที่จะเพิ่มขนาดท่อระบายน้ำสืบเนื่องมาจากว่าเมื่อมีปริมาณน้ำฝนตกติดต่อกันหลายชั่วโมงนะคะส่งผลให้ในถนนนะคะพื้นที่ดังกล่าวนะมีน้ำท่วมขังเป็นประจำแล้วก็รถสัญจรไปมาค่อนข้างลำบากนะคะจึงได้มีการวางท่อระบายน้ำขนาดใหญ่เพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในขณะเดียวกันนะคะที่บริเวณใต้สะพานข้ามทางรถไฟถนนเลียบนคร ทางเทศบาลนครนครราชสีมาก็ได้มีการวางท่อแล้วก็สร้างระบบระบายน้ำนะคะเพื่อที่จะเพิ่มช่องทางการจราจรและเพิ่มสัญญาณไฟจราจรนะคะเพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมแล้วก็เพิ่มความสะดวกในการใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชนนะคะโดยขณะนี้ยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการค่ะแต่คาดว่าในเร็ววันนี้นะคะก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของเทศบาลนครนครราชสีมาก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้หากทำให้ไม่สะดวกในการสัญจรไปมาและพี่น้องประชาชนนะคะที่มีความเดือดร้อนก็สามารถแจ้งความเดือดร้อนของท่านได้ที่เทศบาลนครนครราชสีมานะคะหมายเลขสายด่วนค่ะหนึ่งห้าห้าเก้าเพื่อขอรับการช่วยเหลือต่อไปค่ะ นั่นก็เป็นในส่วนของการบริหารจัดการนะคะที่ทางเทศบาลนครนครราชสีมาได้ลงพื้นที่นะคะไปหลายจุดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นบริเวณสวายเรียงนะคะก็ได้มีการวางท่อใหม่นะคะแล้วก็ทำถนนให้สูงขึ้นหรือว่าจะเป็นบริเวณทางเข้ามิตรภาพซอยสี่ด้านหลังเส้นสุระสองก็ได้มีการวางท่อใหม่แล้วก็ถมถนนให้สูงขึ้นนะคะอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณทางเข้าตลาดย่าโมนะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังดำเนินการ
ครับ อา ใช่ครับ อืม ครับ
วางท่ออยู่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่จะขับรถผ่านมาผ่านไปแถวๆนั้นก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่นะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ายังมีเกี่ยวกับในเรื่องของการมอบอาชีพนะคะให้กับครอบครัวออทิสติกนะคะซึ่งทางด้าน จัดหางานจังหวัดนครราชสีมานะคะได้มีการร่วมกันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ภาคเอกชนนะคะมอบวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์การประกอบอาชีพให้กับครอบครัวเด็กออทิสติกนะคะเนื้อหาจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงหน้าสักครู่ค่ะ